สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ NIRANCAN แล้วตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Monster Hunter Story นะครับผม โอเค เรามาเล่นต่อดีกว่า เมื่อตอน part ที่ 3 part ที่ 3 โอเค ก็อาศัยช่วงที่ผู้ปกครองไม่อยู่นะครับ ในการเล่นเกม โอเคทำไมไหนต่อวะ ผมก็มีเวลาแค่นี้แหละ อัดคลิปตอนที่พวกเขาไม่อยู่เนี่ย จะได้ไม่รำคาญกัน โอเคครับ เสียงเข้าไหมวะ ขอให้เข้านะครับ บันดาลขอให้เข้าทั้งคลิปนะครับผม โอเค ไปทำอะไร อะไรวะน่ะ ไลท์เอาไซ ไรเดอร์ออกไม่ได้นะ ฉันเข้าใจว่าเธอยังไงก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะ ฉันอยากจะเห็นโลกภายนอก อยากจะเห็นอะไรที่ฉันอยากจะทำได้บ้าง โลกข้างนอกเนี้ย ถ้าเธออยากจะรู้อะไรก็สามารถถามฉันได้เลยทุกอย่าง ฉันเป็นนักเดินทาง ทุกที่ ทุกสิ่ง ฉันเห็นมาหมดแล้ว ทุกสิ่งจริงๆ ฉันไม่เคยเห็นไรเดอร์มาก่อนเลย แต่ฉันคิดว่า monster นั้นอยู่กับ hunter มาเป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ว่าจะดีนัก โลกข้างนอกน่ะ มันเต็มไปด้วยนักล่า มันเต็มไปด้วยการล่า โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ฉันใช้ชีวิตแบบ ฉันจะใช้ชีวิตแบบ hunter ให้ถูกต้อง นั้นก็ดีเลย ว้าว สักวันฉันตื่นเต้นจังเลยที่ได้เห็นสิ่งนั้น ลอร์ด ได้เป็น Lord of Hunter <coughs> จะเป็นนักเดินทางในแต่ละวัน ฟังดูดีนะ แต่ก็ไม่ง่ายเลย ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง ฉันคือ Navigator ฉันนำไปได้ทุกอย่าง ฉันอยากจะเห็นโลกข้างนอกหมู่บ้านนี้ใช่ไหมล่ะ แต่ในโลกเธอเป็นไรเดอร์นะ ไรเดอร์นะมันเป็นแค่ชื่อเรียกเท่านั้น ตุ้ย Live you live ไปไม่ได้ผมก็ข้ามนะครับผม <coughs> เลยขี้เกียจอ่านผมก็จะ skip แม่ง เกียจอ่าน โอเค เราต้องไป quest หลัก ใช่แล้ว <laughs> แล้วตอนนั้นกูไม่ได้ฟาร์มไม่ได้อะไรเลย โอเค รู้เรื่องไม่ได้ฟาร์มอะไรอย่างนี้ เสียงเข้าเปล่าวะ ขอให้เข้านะเสียงอะ กูจะได้ไม่ต้องมาอัดคลิปใหม่ ขอห้อง <coughs> ข้างหน้าเจอศัตรู I see enemy ช่างแม่มัน ไปเลยครับ ไปเลย ช่างแม่มันไปเลย เราต้อง quest หลักครับผม เดี๋ยว quest รองค่อยไป สนใจเฮ้ยเอาไอ้นี่ไป นี่แหละ <coughs> โอ้ยเสียงหาย ไปครับตรงยาวเลย ยาวๆ เก็บด้วยนะ ดอกไม้ ถึงผมจะไม่ใช่ผู้หญิง ถึงผมจะไม่ได้ ทำธุระแบบผู้หญิง แต่ผมมาเด็ดดอกไม้ <coughs> โอ้ย ส้นตีนติดคอไงวะ คันคอจริงเชียว อะไรวะนั่นอะ อย่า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  ไปแล้ว ไปละโว้ย ไปละโว้ย ถ้าเสียงเกมไม่เข้าก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่า จะทำยังไงให้เสียงเกมมันเข้านะ คือผมไปซื้อไมค์มาเชื่อม ผมไปซื้อไมค์ติด ปกเสื้อมาเชื่อมเอา มันมีแอปอยู่ตัวหนึ่งอะที่แบบ มันสามารถแบบตัดเสียง ให้เสียงเกมกับเสียงไมค์มันเข้ากันได้อะ ผมไม่รู้ว่าแอปอะไร ถ้าคนรู้ก็พิมพ์เม้นบอกด้วยนะ หมีควาย เจอหมีว่ะ อ้าว ต้องบวกแต่เวลาสู้แล้ว <coughs> มันใช้อะไรวะ เราจัด เทคนิคไปก่อน มันใช้ power โอ้โห อย่างแรงเลย แรงเกิน โอเค เราจะยัง ถ้ามันเบนเข็มอย่างนี้ กูจัด power ให้มึงไปเลย ไอ้ monster พวกเนี้ยมันตีเราอะเข้าเยอะนะแต่พอตี monster ที่เป็นสัตว์ขี่เราเนี่ย ตีแทบไม่ค่อยจะเข้าเลย เป็นอะไรที่ โคตรเอาเปรียบ โอเค แต่ก็อย่างนี้แหละแนวสไตล์เกมแบบ turn-based จัด power ให้มันไป จะได้ใช้ speed ฝั่งกูได้โว้ย เฮ้ยฝั่งเราจะตายแล้ว จัดฮิวไปหนึ่งดอก speed ได้อีกแล้วครับผมนี่แน่ไอ้เหี้ยตัดเลือดลดว่ะ มาขี่แล้วโว้ย มันจะจัดอะไร เราต้อง speed ใส่มัน นี่ เราดูเชิงก่อนนะครับ ตบกูลงไหมอ๋อ มาใส่เลย หมัดดาวเหนือจ้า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  ดาว item ว่ะ โอเค เบนเข็มมา จัด attack ไป ชิง ให้แต่อันนี้ นี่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  นี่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  แล้วก็มันหันไปหาใครวะหากูหรือเปล่าเนี่ย ไม่รู้จัด speed ไปก่อน เย้ แดกน้ำผึ้ง อ้าวมันฮิวได้เสียงหายเลยกู <coughs> เสียงหาย จึกจึกจึก เอ้ยได้แล้วเว้ย มันฮิวเลือดว่ะ กูขอขี่อีกแล้วกัน จัดอะไร speed speed attack เย้ เหลือซองละ speed attack ไปอีกทีนึง <coughs> โอ้ย เสลดลงคอเว้ย อ้าวล้มล้มก็เสร็จกูดิครับว่าถ้ามันหิวด้วยวะ มา หมัดดาวเหนือเคนชิโร่อีกรอบ กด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 ได้ทันกดได้ทันกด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 เอาอีกเอาอีก เยี่ย อ้าวแพ้แล้วหรือ ไม่ละอ่อนจังละหือ อ่อนจังละ เฮ้ยมี cutscene ว่ะ มันอะไรกันน่ะ What the fuck is that <laughs> เฮ้ย <coughs> นี่มันดูเหมือนเป็นดอกไอ้เมโลดี้เลยระวังนะ อย่าจับมัน ใครวะ ผู้หญิงเหรอเฮ้ยอ้าวเฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่มึงมาจากดาวนาเมกปะเนี่ย ฟิงหาย อย่า จะไปใครกันเนี่ย สแฟตแฟต คือ <coughs> ลมแห่งความชั่วร้ายเหรอ ลมแห่งความมืดอะไรแบบนั้น ขอพูดให้ชัดเลยนะในป่าแห่งเนี้ย มันมี unit ที่ไม่ควรอยู่ <coughs> วันต่อมาก็เช้าต่อมาแหละ next morning ตัดไปตัดมาคือว่า ฉันได้เจอในป่าแล้วใช่ไหมใครก็ไม่รู้เธอเป็นผู้หญิงผู้หญิงเหรอหรือผู้ชาย เธอไม่ได้มาจากหมู่บ้านนี้ใช่ไหมแน่ๆเลย ฉันแน่ใจ <coughs> โอ้ย black gas คืออะไรวะกระจกดำมาเหรอ กระจกดำ มันคืออะไรอ่ะ ถ้าพูดถึงเรื่อง อะไรนะ black blight แสงสีดำ ที่บังตา monster นั้นจะติดเชื้อแสงสีดำนั้น ติดเชื้อแล้วก็ทำลาย เราต้องทำลายก่อนที่มันจะติดเชื้อ monster ฉันไม่รู้เลย <coughs> Not what ไหนดู แล้วไรเดอร์ต้องทำยังไงอะ จำได้นะว่า ท่านหัวหน้าออมมาพูดไว้ว่าไรเดอร์นั้น จะต้องไปเชื่อมต่อกับ monster ใช่เหรอ แม่ของโลกได้พูดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแม่ของโลกแม่ของเธอได้พูดอย่างนั้นเหรอเคเวล <coughs> เธอรู้อยู่แล้วใช่ไหม ฉันไม่อยากพูดถึงแม่ฉัน เพราะว่าไรเดอร์นะ ทำลายทุกอย่างทุกคนที่ฉันรู้จักทำให้ครอบครัวฉันต้อง พินาศ นี่มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวนะแต่ทุกคนนะเป็นศัตรูฉันหมดเลย ฉันไม่ยกโทษฉันไม่ยกอภัยให้แน่ไม่มีทาง และนาย ก็ทำผิดเหมือนกันเนโร ไม่สำคัญแล้วว่าฉันจะคิดยังไง แต่นายแตกต่างไปจากนายและฉัน แตกต่างกันเอง <coughs> โอ้ยขอโทษนะครับ แม่งสเลดติดคอไอ้ห่าจิกเอ้ย ลิลี่ Son of Belis เราควรจะไปดูนะเนโร ใช่ได้เวลาไปดูแล้ว <coughs> ไอ้เหี้ย อะไรเหรอ Where's the forest Black gas <coughs> แสงสีดำในป่าลึกจากฮาคุมวิลเลจ ลิลี่กับเขาได้ยินเสียงนั้นมาจาก Voicedale Forest เลยไปหาอ๋อ เมื่อแบ็กแกสเป็นอย่างแรกที่เขาได้เจอนะเขาจะต้องไปหามาให้เร็วที่สุด โอ้โหมันมี story ว่ะ แต่ผมก็ตัด part ไปก่อนนี้นะครับ คลิป12 นาทีกำลังดีเลย โอเค ก็ขอตัด part ไปก่อนนะ คลิปทีละคลิปพอ ไม่ใช่ทีละคลิปเลย12 นาทีกำลังดี13 นาทีแล้ว โอเคก็สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอแค่นี้นะครับผม ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาทำใหม่นะ ถ้าแบบว่างๆอย่างนี้ ถ้าไม่มีใครอยู่อย่างนี้ก็ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บาย